สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตฝนฟ้าภาคอีสานประจำวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ มีเรดาร์ออกมาหลายแห่งเข้ามาเบิ่งกันเลยว่ามีฝนอยู่ไสแน่สำหรับมื้อนี้ภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดโคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และก็อุบลราชธานี อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออก สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ถือว่าลมค่อนข้างแรงอยู่เนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้เฮามาเบิ่งเรดาร์กันเลยค่ะ เรดาร์ที่หนึ่งตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางความแรงเพิ่มขึ้น ปกคลุมพื้นที่อำเภอปากคาด เมืองโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ สุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู สะไคเมืองโพนพิสัย รัตนวาปี จังหวัดหนองคาย บ้านผือเพ่น เมืองหนองแสง กุมภวาปี สร้างค่อม พิบูลรักษ์ หนองหาน ประจักษ์ศิลาคม กูแก้ว บ้านดุง ไชยวาน ศรีธาตุ วังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี หนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ กระนวน จังหวัดขอนแก่น บ้านม่วง ภูพาน กุสุมาลย์ เมืองโพนนาแก้ว เต่างอย โคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร ท่าคันโท หนองกรุงศรี ห้วยเม็ก ยางตลาด สามชัย คำม่วง สหัสขันธ์ เมืองสมเด็จ นามน ห้วยผึ้ง นาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ โพนสวรรค์ เมืองปลาปาก วังยาง นาแก จังหวัดนครพนม ดงหลวง จังหวัดมุกดาหารจ้า ถัดมามาเบิงอีกหนึ่งเรดาร์จ้า เรดาร์ที่สอง เรดาร์นี่ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอเฝ้าไร่ รัตนวาปี โพนพิสัย เมืองจังหวัดหนองคาย ปากคาด โซ่พิสัย ศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ บ้านผือเพ่น สร้างค่อม บ้านดุง พิบูลรักษ์ หนองหาน กุมภวาปี ประจักษ์ศิลาคม วังสามหมอ เมืองจังหวัดอุดรธานี บ้านม่วง อากาศอำนวย พรรณานิคม วาริชภูมิ กุสุมาลย์ โพนนาแก้ว ภูพาน เมืองจังหวัดสกลนคร โพนสวรรค์ ท่าอุเทน ศรีสงคราม ปาปาก นาแก่ เรณูนคร เมืองจังหวัดนครพนม ท่าคันโท หนองกรุงศรี สหัสขันธ์ สามชัย เมืองกาฬสินธุ์ เมืองศรีสะเกษ และกะสปป.ลาวจ้า คลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ